ถ้าเสียไม่ได้มันอยู่ข้างเลเบลใช่ป่ะ
อยู่สองจุดศูนย์นะพี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับรู้จักจอนนี่ไหมจอนนี่ไหนครับไปไล่แมวแล้วนะพี่แป้ง <coughs> พาเองเล่นเกมแล้วเหรอ พี่อย่าไปชนตู้ไฟนะ
พี่ว่ารถประมูลแม่งรอบนี้จะกี่หลอกี่กี่ M วะเนี่ย
น่าจะหกสิบขั้นต่ำวะ มันคงไม่มีใครหลุดมา ยี่สิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม แบบโอเวอร์แล้วมั้งว่า
ไม่น่ามี
สวัสดีครับสุเทพสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมว่านั้นด้วยความเป็นแก๊งใหญ่
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ พี่ว่าแม่ง ใครก็อยากได้อะ เอาง่ายๆคือคนแม่งถือเข้าไปแบบ สองร้อย เอ็ม เงี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม อย่างเงี้ย
แต่เงินมันหาง่ายด้วยแหละพี่ช่วงนี้ถ้าฟาร์มตรงสี่สิบคนแม่ง
ใช่แป๊บเดียว
พี่คิดดูเขาให้เวลาเท่าไหร่นะถ้าวันละแสนสี่สิบคนก็วันละสี่ล้านแล้วนะ
ประกาศก่อนโคตรนาน
แต่อันนี้แม่งแบบยังไงก็หลักร้อยแบบเผื่อมีหลักร้อยด้วย
ไป
ถ้าเขาไม่เสียดายเงินนะ
เอาง่ายๆคือสมมติว่าอย่างต่ำเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ถือเข้าไปอ่ะแม่งคิดเลยกลัวสองคันคันละเจ็ดสิบ เอ็ม จบ
แต่ถ้ากำเงินไปพร้อมเสียไปผมผมใส่สุดเลยด้วยถ้าจะเอาสองคันจริงอ่ะ
ใช่ต้องใส่สุด
เลยอ่ะ ถ้ามาเปิดมาน้อยๆแม่งคนแม่งไม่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 ค่อยกลัวหรอก
ใช่ถูก ต้องตูมเลยอ่ะ แต่วะ
แถวนี้แหละพี่จำไม่ได้ว่ะ
บ้านไม่โหลดว่ะแต่วะ
นี่นี่นี่ขวาขวานี่ไงพี่นี่ข้างหลัง ไม่มีใครอยู่เลย
เรียกก้อนมายังอ่ะ
ถามก่อน
สวัสดีครับ
เออครับมัน
มามาหา
มีใครอยู่ไหมครับ ผู้ชายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกน้องให้ค่ะแป๊บนึงย่าตามคนข้างในมาดิไปตามมา ไม่รู้ เฮียครับ ตามคนข้างในมาสิไปตามคนข้างในมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าพี่เราแบบนี้นะ
เฮียครับ
มีรูปปะ
มีมีมีรูปแต่ติดครึ่งหน้า
หัวหัวอะไรหัวอะไรหัวสีอะไร
ชมพูหัวชมพูหัวโล้น
อ่านไง เมื่อกี้
ไม่บอกว่าไปคลิกมุกใหม่ก่อนไม่ได้อ่านเลยครับพี่เมื่อกี้ขับรถยาวๆเลยตั้งแต่จุดสิบอะ
กับใครคนนึงไม่รู้เนี่ยเปียก
คนที่หัวชมพูอยู่ไหมครับ ที่หัว skinhead ปะ
ชมพูเหรอครับ พี่สเก็ตปะ
อ๋อพี่สเก็ตครับ
พี่สเก็ตไหม ถ้าหัวชมพูน่าจะเป็นพี่สเก็ตแล้ว
น่าจะเป็นพี่สเก็ต
อยู่อยู่ไหมครับ
แต่ปิ้งโทรให้ค่ะแป๊บนึง
ใช่
แค่นี้ครับพี่ที่ที่อยู่บ้านมีแค่นี้เลยพี่
ได้อ่านเลยพี่เลิฟขอโทษทีครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครข้ามคอยไปขอโทษนะครับทุกคนเมื่อกี้โฟกัสเล่นแบบว่าตั้งแต่ขับรถแบบ
พี่เขาน่าจะไม่อยู่อะค่ะพี่
ตำรวจไล่อะ
เพราะว่าโทรไปไม่รับ พี่สเก็ตช่วงเวลานี้เขาไม่อยู่หรือเปล่า ใช่ไหมเขาจะอยู่ช่วงแบบหลัง peak time
ใช่ครับเขาจะมาช่วงประมาณเกือบเย็นนะครับพี่ประมาณห้าโมงหรือไม่ก็หลังหกโมงเลยครับ
เดี๋ยวนี้แกมาสองทุ่มแล้วนะแกแบบไม่ค่อยตื่นด้วยอืม
พอดีเอ่อคนในแก๊งถึงไม่ได้อะไปกอดหลานผมอะ
อ่ะ
แอบกอดลูกผมอะครับ
เออชื่อ หัวสีอะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ไอ้ก้อนนะครับ
ไม่หมายถึงว่าหมายหมายถึงว่าเออคนในเสียไม่ได้หัวสีอะไรเหรอครับ
ชมพูครับ
หัวสีชมพูครับ
พี่สเก็ตไม่น่าทำนะ
มีมีรูปไหมครับ
ฮะพี่สเก็ตเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกผมมาแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เออ
แล้วน้องผมกอดลูกด้วยอะ
ใครใครนะ
ลูกผมเพิ่งอายุสิบเอ็ดเองอะครับวัยกำลังโตเลยครับ
วันไหนคะพี่
น่าจะเมื่อวานครับ ตอนตอนประมาณดูเวลาให้ครับ
เขาเขาไม่ได้แบบ
สิบสองชั่วโมงที่แล้ว
รักรักกันใช่ไหมครับเขาเขาไม่ได้รักกันใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ได้รักกันครับ
อ๋อโอเคครับคือแอบกอดใช่ไหมครับ หรือว่า
รอ
แบบไหนครับ
รอลูกผมมาก็ได้ครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
คือเด็กเด็กสิบเอ็ดไม่ไม่ควรโดนลวนลามอะครับ
เออใจใจใจเย็นก่อนครับพี่
อายุประมาณเท่าไหร่เลยครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับพี่
ขวบ
สิบเอ็ดขวบว่าเขาเป็นเด็กน้อยแบบไร้เดียงสาเลยใช่ไหมครับ
เออเป็นสภาที่ชื่อก้อนนะครับน่าจะ
เออเว้ยตายไอ้โทนี่อยู่วะไอ้เรียกโทนี่วะ
ฮัลโหลแล้วอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะรอแป๊บนึงครับกำลังมาแล้วครับ
ได้ครับได้ครับไอเปียกไอเปียกไอเปียก
รีบเรียกโทนี่มาดิ มันใส่ภาษาไทยด้วยเสียไม่ได้ <laughs> บายตอติเสียไม่ได้
อ๋อ
ไอ้นี่ไอ้ตอติเหรอหัวแดงเนี่ย
อ่า เออ <laughs> ได้ไปเลยครับ โอ้ เป็นเพื่อนโอ้เจ็บ
พี่บอกดีว่าหลานหลานผมไม่ใช่ปูนนะไม่แอบจกอ่ะพี่พี่พูดไปดิ
ไม่แล้วเจ้าตัวไม่อยู่เหรอ ใช่ไหม
น่าน่าจะไม่อยู่ครับ
อืม จกเป็นปูนเลยอ่ะ หลานผมไม่ใช่ปูนนะจกแอบจกกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ
อนาจารมากเลยนะครับแบบนี้
น้องเด็กอยู่เลย แล้วเป็น
เดี๋ยวรอน้องมาก่อน
เป็นหลานแท้ๆผมด้วย
อ๋อครับ เขากอดหรือเขาจกเลยครับพี่
อะไรมันก็ไม่ควร
ไม่ไม่รู้ว่ากอดไม่รู้ว่าจกเปล่าครับแต่กอดกอดแน่ๆครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมรอ ต้องต้องพี่อยาก ได้ยินจากไอ้นี่ไหมครับเจ้าตัวครับเดี๋ยวผมตามให้ครับ
ถ้าเขาไม่อยู่ไม่เป็นไรก็ได้ครับเดี๋ยวรอ
ได้ครับได้
หลานผมมาก็ได้ มันหมัดจะได้รู้เรื่องด้วยรับเรื่องไว้
ได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่ตอตติเหรอ ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นี่อะไรเต็ม
เออคนในแก๊งเขาแอบกอดลูกผมมาดิพี่ ไม่รู้จกด้วยเปล่าเนี่ยต้องรอยก้อนมาเนี่ย
อ๋อกอดกอดก้อนเลยเหรอ
อะไรอ่ะพี่แล้วเด็กเพิ่งสิบเอ็ดอ่ะ
ทำเกินไปปะครับอันนี้ ถามก่อนใคร
ที่ผมผมไม่รู้ครับว่าเป็นใคร
นี่ครับก้อนมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โดนจกเหรอหลานา
เฮ้หมัดหมัดหมัดมาเนี่ยหมัดมาเนี่ยมาตรงก้อนเนี่ย ก้อนเอาบัตรประชาชนให้หมัดดู
สวัสดีครับพี่หมัด พี่ครับ อีกน้อยยี่เฉอคืออะไรเหรอครับ โอ้พี่ชายหัวชมพูอะครับ แต่ว่าเขากอดกอดบ่อยเกินไปแล้วนะ
เกินไปเกินไป
แต่ว่าก็ฟ้องแดนนี่แดนนี่ แดนนี่มาถึงที่นี่ได้เหรอครับเนี่ย
หนูยังเด็กอยู่เลยลูก
เรายังเป็นเด็กเราไม่ควรโดนทำอนาจารใส่ลูกเข้าใจไหม
แล้วแล้วแล้วทำไมเขาทำไมเขาถึงกอดเหรอครับ
โอ้ตอนนั้นหนูมาขายเอดีครับ แล้วหนูใส่เสื้อมือกอดกูอะครับ
แป๊บนึงมึงใครเนี่ย
น่าจะบักครับพี่น่าจะบักครับ
อันที่กระจกกันนี้ เอ้ยระวังนะครับระวังมันไปโดนระวังโดน ก็ระวัง ต้องถีบกระจกพี่ไม่ไม่เห็น ไอ้ก้อนหลบก้อนหลบ เดี๋ยวต้องถีบกระจกก่อน
ได้เหรอต้องถีบกระจกเหรอวะ
เข้าในรถไปถ่ายเขาง่ายกว่าไหม
พี่ถ่ายไม่ได้วะจอพี่ด
ครับ ฮัลโหลครับ
มันไม่หันหน้ามาเอ้ยคุยกับพี่ก่อนดิพี่ผมเคลียร์อันนี้ให้
คนอันนี้เป็นหลานใครนะครับ
เป็นเป็นลูกผมครับ
เอ้ยน้องแล้ว
ก็เป็นหลานพี่ก๊อตกับพี่โทครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้ถ้าผมบอกให้ให้น้องชายผมอะครับเขาแบบไปสู่ขอแต่งงานได้ไหมครับ
ำเฮ้ย เกินไปเปล่า
ถ้าถ้าถ้าเด็กรักกันมันก็โอเคครับ แต่ถ้าแต่ถ้าลูกผมแบบไม่ได้รักกับเขาหรอก
อ๋อ
ใครกอดดีกว่ากันผมอยากรู้ใครกอดครับพี่
ต้องถาม
น่าจะเป็นสายฟ้าครับ
อ่าสายฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ครับน่าจะเป็น
พี่สายฟ้าครับพี่สายฟ้าครับ
ไอ้สายฟ้าเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับพี่สายฟ้าครับ
เป็นเป็นผมสีชมพูแล้วหัวผมทรงเนี้ยครับทรงเดียวกับพี่หมัน
อ่าใช่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่พี่สายฟ้าครับ
เป็นสายฟ้า ครับผมผมมองว่า
เรียกเงินมันดิ
เอ็มดีก็ก็ สุภาพบุรุษพอครับ ถ้าล่วงเกินอะไรไปแล้ว ผมมองว่าควรจะขอแต่งงานกันครับ
โอ้ได้ดีครับ
เรื่องแต่งมันแต่งนะครับมีตังค์แต่ค่าสินสอดไหมครับ ลูกลูกผมผมก็ห่วงอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเอ็มดีจะดูแลได้หรือเปล่า
ห้าสิบล้านร้อยล้านเรียกไว้
คิดว่าต้องประมาณเท่าไหร่เลยครับพี่
ห้าประมาณสักห้าสิบไหวไหมครับ
กี่ชาติวะเนี่ยฟาร์มกี่ชาติวะเนี่ย
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามน้องก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีน้อง คนในแก๊งมึงกอดหลานกูเหรอเนี่ยน้องใช่
เอ้าอันนี้รักกันหรือเปล่าล่ะครับ อ่าทาง
ไอ้ร้านจ่า
เนี่ยครับ
เออเดี๋ยวพี่เขาก็ไม่รู้จักเลยครับก็แค่มาขายเอดีอะครับ
ไปเว้ย
เฮียถามเขายังว่าทำไมเขาถึงกอดอ่ะ
ใช่ปะล่ะ
ลูกผมเขาบอกเขาว่าเขาแค่มาขาย เอ ดี ครับ
แม่ง
อ๋อไม่ไม่ได้รักกันใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคน้อง
แล้วมาขาย เอ ดี แล้วอยู่ดีเขาก็กอดเลยเหรอครับ
ก้อนพร้อมไม่ได้ลูกเพื่อเงินห้าสิบล้านนะลูก
เขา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 บอกเขาเขาเขาให้บอกว่าเขาเห็นเสื้อหนูครับ
ที่ลูกผมจะร้องไห้แล้วนะเนี่ย
ต้องต้องรีบรับรับผิดชอบใช่ไหมครับ พรุ่งนี้ผมจะได้โทรจองรถแห่ไว้เลยครับไปขอเลยครับ
นี่เห็นเรื่องหลานเรื่องหลานผมเป็นเรื่องตลกปะเนี่ย นี่
ไม่ครับไม่ครับ
เปลี่ยนเป็นริปเปอร์สองใบไหมล่ะครับ
ก็ห้าสิบล้านพอดี ถ้าก้อนมันไม่เด็กผมจะไม่ผมจะไม่มาเลยครับก้อนน่าใช้ชีวิตได้แต่น้องยังเด็กครับ
ฐานใหญ่เลย
เดี๋ยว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 รอสายฟ้ามาได้ไหมครับ
ได้ครับเอารอเจ้าตัวมาก็ได้ แต่ก็
ได้ครับ
คิดคิดไว้หน่อยได้ไหมครับว่าเอาไงต่อ
แต่อันที่ผมผมพูดตรงๆนะครับเรื่องเรื่องเรื่องรับผิดชอบอะครับ
เมื่อวาน
แต่งอะผมผมนี่ได้ครับแต่ว่าห้าสิบล้านผมมองว่าน้องมันไม่น่าไหวครับ
อืม
แล้วแต่ลูกผมแล้วกันลูกผมอยากได้เท่าไหร่ลองถามลูกผมแล้วกันครับ
เออถามเด็กก็ได้เด็กไม่โกหก
ลองถามเด็กดูครับ
เอาเอาเอาแบบนี้ได้ไหมครับให้น้องผมไปเป็นแบบไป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 เป็นทาสลูกลูกพี่ครับสักสักปีหนึ่งเลยครับ เพราะทั้งชีวิตนี้น้องผมน่าจะหาไม่ได้ครับห้าสิบล้าน
ก้อนคิดว่าไงลูก
เออหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ
อดอยากปากแห้งเลยนะพี่ห้าสิบล้านอะ
ฟาร์มตาเปิดอะ
และลูกผมเป็นสภาด้วยครับมันกระทบหน้าที่การงานด้วยครับสภามันโดนกอดแบบนี้มันแบบ ชนะรู้นี่ผมว่าเรื่องใหญ่นะครับเนี่ย
โทรปรึกษากันเลยดีกว่า
ลงไป
เอาเรื่องน้อง บอสครับบอส ไม่สน
หลานเลิฟน้าด้วย สวยแล้วพวกมึง นี่ก็คือรถกูจังเลย โยดีครับเอ้ยพี่เลยครับพี่ผมไม่เจอนานลืมชื่อเลยกู เฮ้ยเสื้ออะไรอ่ะพี่
หนึ่งหนึ่งสองห้าครับพี่เลิฟ
หนึ่งหนึ่งสองห้าโอเค
พี่หนูอยากได้มาเชียร์แดง
เพราะว่าเขาบอกว่าต้นใส่เสื้อมึงกอดกูอะครับ ก็เขาก็จะกอดหลายรอบอะ
ใช่จะตีจะตีไหมพี่สรุป
เป็นว่าเสื้อใช่ไหม
ครับพี่
เอ่อแต่กากินังกันเหรอ
ใช่ครับ
กอดกู
ก็ครับต้นดูใส่เสื้อตัวนี้คนกอดไม่พักเลยครับ
ก่อนก็บอกว่าเราใส่แฟชั่นอย่างเดียวสิไม่ได้มาให้กอด
ช่วงช่วงนี้พี่ก็เลยแบบไปอยู่เซิร์ฟซ้อมเป็นหลักก่อน
อ๋อวอร์ม
แล้วเราแล้วเราชอบอยู่แล้วผู้ชาย
เข้าเมืองแล้ว
ดีรู้อยู่แล้ว
โอ้โอ้ไม่ใช่เลยครับ
ก็ไม่อยากแพ้แหละตรง
หนูไม่ได้ชอบผู้ชายกอดเลยครับ
อยากให้แบบมีคนที่แบบอย่างพวกเราเนี่ยไปบอกเฮ้ยถ้าเล่นเล่น
เอดีหนูหนูต้องขายเอดีหนูขาดยอดไปไหน
อ๋อปลุกใจปลุกใจ
เออ
โอ้หนูต้องขาย เอ ดี ได้ยอดเยอะๆครับ
ทีมมึงให้มาซื้อ เอ ดีหลานดิ
แล้วแบบใช้วิธีเหมือน
เดี๋ยวให้เขาซื้อ
อาจจะ
ขายเยอะไหม
เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมึงเล่นไปเถอะ
อ่าเข้าใจ
เยอะไหมขายเยอะไหม
โอ้น่าจะขาดหลายยอดเลยครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ลูกประมาณเท่าไหร่
อ้าวสวัสดีครับนะ
โอ้หลายพันเลยครับ
อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะ
ไม่ไหว ทรงแล้ว
ครับ
ว่าเดือนให้ให้
ร้อยสองร้อยไหม
ลูก
แต่สองร้อยก็ยังได้อยู่ครับ
ได้ข่าวว่าเจ้าซามูก็ไม่เห็นมาบอกว่า
นี่เสื้ออะไรวะ
โอ้แล้วไม่ครับคือเอางานหลักก่อนครับผมแต่ถ้าเกิดว่าสิ้นเดือนหน้าเสร็จทั้งซามูทั้ง
ครับ
อันนั้นก็ก็จะดีคือทุกคนในในประเทศก็จะขอบคุณคนทำอะครับแค่นั้นเองครับ
รอ รอเขาไดเรกมาทางอย่างเดียวเลยผมพร้อมปั้นอยู่แล้วนะก็รู้ผมพร้อมอยู่แล้วจะเอาอะไรแค่ใครอยากได้อะไรแล้วถ้าผ่านการอนุมัติแค่ไดเรกมาที่ผมอะผมปั้นทันทีเลย
ก็นี่แหละครับเนี่ยผมจะรอดูกับคำว่าอะไรนะหลังประมูลรถเสร็จปุ๊บเริ่มเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าความหวังของคนในเมืองก็อยู่ที่ใครคนสองคนนะครับผมอยากบอกแค่เนี้ย
ตอนนี้มีคิวแค่เข้ามาเรื่องแค่สปอนเซอร์ยังไม่ไม่ไม่เนี่ยไม่ไม่มีคิวของน้ำมาที่ผมเนี่ยตอนนี้ผมงง
อ้าว
เออมีมีคิวแค่สปอนเซอร์เมืองมาที่ผม
ไม่ได้ครับคืออันนี้คุณต้องไปตามงานนะครับคืออันนี้ผมต้องเร่งให้เสร็จก่อนสิ้นเดือนหน้านะครับ
โอเคโอเค
โอเคครับ
เสื้อสวยจริงครับแต่ว่า
ครับนะคือคือผมมาไอ้นี่คนในเสียไม่ได้มันก่อนไอ้ก้อน
อ่าไม่ใช่เรื่องของพี่งั้นพี่ไปก่อนนะงั้นไปก่อนนะครับ
ใช่ครับพี่
ชื่อสายฟ้าชื่อสายฟ้ามั้งครับนะ
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับแล้วแล้วไงต่อ
ลูกผมยังเด็กเลยนะ
ครับยังเด็กเลยครับบอส
ควรไม่ควรโดนทำอนาจารครับนะถูกไหมครับ
ถูก
กำลังโตอ่ะ
ถูกถูกถูก ไอ้ก้อน
ครับ
พี่บอกไปแล้วนะว่า สภาเนี่ยมันมันต้องไม่ใช่ต้นเหตุในการมีเรื่องกัน
ไม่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 ตีครับนะไม่ได้ตีครับ
เออ
ไม่ได้ตีครับไม่ได้ตี
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นอ่ะคุยเลยครับ
ไม่เล่นเรื่องครอบครัวเรื่องครอบครัว
ให้น้องน้องชายผมอะครับ
ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติเมื่อกี้น้องผมเราได้ออกก็เนี่ยไม่ใช่สภาละมีการรับผิดชอบ
อืม แล้วมึงใครในหัวตั้ง
อ๋อ
ครับพี่ก๊อตครับผมเองพี่พี่ก๊อตพี่
อ๋อ
อ๋อ
ออกหน้าแหลมมาเลยนะมึง
เอ๊ะสรุปยังไงครับ อันนี้ยหมัดอยู่ไหน
รอสักครู่ครับพี่
สินสอดห้าสิบล้าน
เอ้ยทำไมเขาถึงก่อนนะครับพี่แบบพี่สายฟ้าเขาได้พูดอะไรก่อนไหมอ่ะหรือว่าแบบอยู่ดีๆก่อนเลย
คือเห็นลูกผมบอกว่าเขามาซื้อ เอ อี ดี ครับ แล้วเขาให้กอดทีนึงแต่เขา
ว่าเล่นเซไม่ได้อะไรเทาอะนะท็อป
อย่างนี้ผมว่าสายฟ้าควรจะต้องรับผิดชอบสุดๆเลยครับ อันเนี้ยผม
ร้อยล้าน
ไม่ไม่ไม่เอารับผิดชอบด้วยด้วยด้วยเงินได้ไหมครับ
คือแบบก้อนก้อนเขาบอกแล้วว่าให้
ด้วยใจอย่างนี้ได้ไหมครับ
หรือว่าแบบไม่ได้บอกแต่ว่าไปกอดเฉยเลยอย่างเงี้ย
ก็ ก็ให้บอกให้กอดทีเดียวครับ
อ๋อให้กอดทีเดียว
แต่เหมือนเขาลวนลามไม่เลิกครับ ไม่รู้เขาทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ไอ้ติ๊บ
แต่เลนใช่แล้วพี่เรา
แล้วมันมีปัญหาพ่วงมาด้วยนะเรื่องถ้าเกิดว่าคนชื่อสายฟ้ากอดไอ้ก้อนอ่ะ
มาบอส
ทำไมครับนะ
มึงไม่รู้ใช่ไหมว่าลูกมึงคบอยู่กับใคร
ใช่ครับนะ
รู้ครับนะ
ไอ้หนุ่มที่อยู่ เจ เอ เค นั่นไง
โอ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่
ใช่เหรอใครเลยอันนี้ยาวเลย ชื่ออะไรครับบอส
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเลดี้หนูไม่มีแฟนครับ
ชื่อเนิร์กชื่อเนิร์กเออชื่อเนิร์ก
โอ้ไม่ใช่ครับ
ยาวครับอันนี้
พัง
เดดี้ครับหนูอกหักแล้วครับหนูไม่ได้คบกับตาเนื้อครับเราเป็น
อันนี้คุณแจ็คกี้ไม่รู้เลยครับเนี่ย
เอาหน่าลูกคบกันอยู่
เอาสรุปมึงแจ็คกี้นะเนี่ย
หนูไม่ได้
แล้วบอกชื่อพายุ
หนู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 ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยครับเดดี้
แจ็คบอมตัวหมอมึงสรุป
อ้าว
แล้วแฟนลูกผม
ไงครับนี่หาทางออกทางไหนดีครับเนี่ย
มันมีทางไหนได้ได้ไหมครับที่ไม่ใช้เงินนะครับ ใช้ใช้ตัวคนได้ไหมครับ ใช้น้องน้องชายผมอะครับ
โอ้ใช้ตัวคน ก็ลองไงอ่ะไหนก็ลองพูดสิไม่โกหกกับลูกไม่ใช้ไม่ใช้ใช้คนไม่ได้บังคับจิตใจเกินไป
ก้อนก้อนพูดเลยลูกก้อนอยากได้ไงก้อนพูดเลย
ซื้อเอดีไหมครับ
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะงั้นลองคุยกันดูครับถ้าซื้อเอดีก็อาจจะมีอะไรดีขึ้น
ผมให้หลานมันตัดสินใจแล้วกัน
ครับ
ลูกผมเป็นคน
มาเรื่องเรื่องอาจจะจบก็ได้ครับ
ครับ
จริงครับซื้อเอดีสักสองพันอันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถามสายฟ้าให้นะครับ
อุ้ยสองร้อยไม่ใช่เหรอวะ
เรื่อง เอ อี ดี ผมว่าเขาน่าจะอยากได้อยู่ครับ เพราะว่าเขา
หลาย
ชอบ
สภาต้องทำยอด
ใช่ ใช้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เห็นเขาหารับหมื่นอันนี่พี่ พี่สายฟ้า
ใจเลยน้อง
ตัดสินใจเองเลยก้อนให้คุยกับพี่ๆเขาก่อนเลย
อันนี้ขายเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าผมเพิ่งโพสต์ขายไปสองพันไม่ออกเลยครับ
อ๋อมันสองพันห้าครับ
ราคาดีนะอันนี้ ราคาดีอยู่นะ
ใช่ครับราคาดีมากเพราะว่ามันจะหาไม่ได้แล้วนะครับ
ผมผมฝากขายได้ไหมครับสองพันนะไม่ไม่ส่งมาแล้ว
ขอบคุณห้าสิบดวงครับมิ้งขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณห้าสิบดวงครับ
ถ้าซื้อ เอ ดี แล้วแบบว่าจะไม่ยุ่งได้เลยครับ
เออเรื่องอะไรจบนะ
ใช่ครับ
หิวจัด
ห้าล้าน
ไม่หนู
ได้ไหมครับสักสองปีครับ
ทำไม
เอ ดี
หนูหิวยอดจังอะหนูเอาหลักร้อยพอแล้วมันจะได้ซื้อเลย
นี่ครับ
เอ้าหนูไปต่อยเขาไหมอ่ะ
เอาเป็นร้อยพอลูกร้อย
ตรงตรงตรง
ร้อยสองร้อยพอ
ขอโทษขอโทษ
เจ็บเจ็บตรงไหนไหม
พอขายเลย
เจ็บเจ็บเจ็บตรงไหนไหมครับเดี๋ยวหนูเป่าให้นะเป่า
เลข
เนี่ยนะ
เลข
ชีวิตเนี่ย
เลข
โอ้ยกูว่าแย่แล้วงานเนี้ยเรื่องใหญ่โทนี่ ไลกอนเป็นแฟนเป็นแฟนหนุ่ม เจ เค ด้วยเฮีย
แล้วเรามันดังมากจริงด้วย แล้วพี่ชายมันคือเซิร์ฟด้วยไง
เออ งานนี้ซวยซวยกึ่ม
แล้วเรื่องจบแล้วเรื่องจบแล้วเรื่องจบ
ซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้สองร้อยอันก็ได้ครับก็ไม่ค่อยมาซื้ออีกรอบนึงอ่ะ
นะครับอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ผมขอถามนะครับนะ อันนี้อันนี้ อันนี้
ฮะ
ฮะไม่ได้ยินไม่ได้ยินดิ
คนนี้คนนี้เขาเป็นสภาใช่ไหมครับนะ
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นสภา
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ทีซีที่แฟมแล้ว
อ๋อ
ใช่เหรอนะ
เนี่ยมึงคิดดูดิ กูเหงาขนาดไหนรู้ป่ะสกอตกูต้องจ้างอีแลบมาอยู่กับกูอะ
ใช่ครับ
กูต้องจ้างแม่งมาอยู่กับกูอะ
ไม่นะคิดถึงหนู
ขนาดแล้วมันไปเล่นแก๊งนะ
เออมันไปเล่นแก๊งกูต้องจ้างแม่งมา เหงาชิบหายเลยตอนเนี้ย
นายคิดถึงหนูอ่ะจริงๆอ่ะ
เออ
อ่ะสรุปสรุปไงครับเห็นไม่ได้
ก็เห็นก้อนบอกว่าซื้อตอนนี้แค่สองร้อยอันครับ
อ๋อไม่ไม่ตอนนี้แย่ครับ ตอนนี้ SMD แย่เลยครับ
นั่งบนหัวนะเลย
ไม่ไม่น่ามีซื้อครับ ซื้อได้มากสุดก็ยี่สิบอันนะครับ
อืมครับเสียไม่ได้
โอ้คุณเห็นรูปผมมีค่าแค่ยี่สิบ เอ ดี เหรอครับเนี่ย
หายไปเยอะแล้วเนี่ย
มันมันไม่ได้ว่ามีค่าแค่นั้นครับ แต่ว่าณตอนเนี้ย SMD มีเงินแค่นั้นจริงๆครับ
ไอ้ก้อนงอแงลูกไอ้ก้อนงอแงเลยไอ้ก้อนงอแง
ร้องไห้เลยก้อน
ก้อนร้องไห้เร็วไอ้ก้อน ลูกผมร้องไห้แล้วเนี่ยคุณ
ร้องไห้ด้วยประเด็น
เขียนเลยเนี่ยลูก
ดูดิ ผมบอกให้สบายเอ็มดีดูดิดูอีกกลุ่มนึงดิดูกลุ่มขวาดิสบาย
เลขคุณผู้หญิงเลข
ไม่แขว
เรียบร้อยเฮ้ยเอ้ยไอ้หมัดไอ้หมัดไอ้หมัด
เฮ้ย
ไอ้หมัด
ไม่แขวกูบอกแล้ว
อุ้มด้วยนะอุ้มอุ้มนะเขาจะอุ้มสภานะ
ไม่แขวกูบอกแล้วดูดิ
มันก็มีภาพอยู่แหละ
ไม่แขวตอนตอนหลัง
ขอขอโทษครับนะขอโทษครับ
นะเมื่อกี้คอ
ไม่แขว
ไม่เป็นไร
แฟนเทอร์โบเหรอ
ต้องส่วนตัว
โอ้ไม่แขวเหี้ย
ไม่ไม่ไม่ลูกหมูเชียนลูกหมูเชียน
เอาเอาผมผมผมอยากให้แบบสายฟ้าไปแบบขัดดอกสักหน่อยได้ไหมครับ
กลัวสายฟ้ามาเป็นเพิ่มดอกเลยครับเดี๋ยวเราจะลำบากเรานะไอ้ก้อนเอาไงคุยกับพี่ๆเขาเลยพี่ๆเขาใจดีแล้วน้อง
เออหนูคิดว่าซื้อ เอ ดี น่าจะดีกว่าครับอัดดอกไม่น่าจะถนัดเท่าไหร่
นี่ ใครเปิดปิดประตูวะนะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวรอสายฟ้ามาเย็นๆได้ไหมครับเดี๋ยวผมให้เขาติดต่อไปครับเรื่อง เอ ดี สองพันอันครับ
ซื้อสองพันเลยเหรอครับแล้วสมมติว่าถ้าสมมติตอนนั้นเขามาแล้วเขาไม่ซื้อเหรอครับ
ก็แล้วแต่จะแล้วแต่ชีวิตเขานะครับอันนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตังแก๊งมันอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับมันเหลือไม่เกินไม่เกินไม่เกินล้านแล้วครับ
เข้าใจได้ครับงั้นตอนสายฟ้ามาเรามาคุยอีกทีครับ เอ ดี สองหมื่นอันใช่ป่ะก่อนเดี๋ยวไปกินที่เขาพูด
โอ้หมื่นเลยเหรอครับเออหนูสงสารเขาครับมันน่าจะเยอะไปเอาสองพันก็พอครับ
หนูได้ไม่ลำบากไงเห็นไหมล่ะหนูได้
รอดเดียวไปเลยลูกโดนก่อนมานี่แล้ว
อะไรฟ้ามันนี่จริงมันก็ต้องรับผิดชอบแหละ
ใช่
เฮ้ยใช่แต่ว่ามึงทำอะไรมึงก็ต้องเกรงใจแม่สีน้ำเงินเขาหน่อยจริงไหมล่ะ
ก็จริงครับพี่ครับครับบอส
เลขอะไรครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น เฮียเฮียเฮีย
ขอโทษครับนะขอโทษครับ
แล้วทำไมเจ้าตัวเขาไม่อยู่
เลขคุณผู้หญิงเลข
นี่สบายกูบอกให้เอ็มดีสบายตายห่าเลยดูดิ
บายดูดิ
เลี้ยงหญิงตัวด้วย
เออ
ก็อยากลองไปเกาะไหล่สายฟ้าแบบนั้นบ้างไหมล่ะลูก
โอ้ไม่เป็นไรดีกว่าครับ น่าจะไม่ถนัดนะครับหนูว่า
ไม่ได้ดีแล้วทำไงอ่ะถ้าเกิดว่าแฟนก้อนมาแล้วแบบแฟนก้อนเดือดทำไงอ่ะ
เออนี่ผมไม่เกี่ยวนะครับผมบอกก่อน
เรื่องนี้พวกผมช่วยไม่ได้ผมบอกก่อน
หนูไม่มีแฟนครับวันนี้ค่ะ
แล้วมากันทั้งแก๊งด้วย
นี่ครับหนูไม่ได้ยุ่งกับตาหนึ่งครับ
สีดำทมินด้วย
ไอ้นี่เขาช่วยหนูด้วยครับหนูไม่ได้ยุ่งกับตาหนึ่งแล้วอ่ะ
เส้นทางมึงจะเหมือนกูนะ
ไม่ฮะไม่ใช่ไม่อันนี้ลูกหมูเชียนพี่ลูกหมูเชียน
ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยไม่เป็นไรครับรอสายฟ้าก็ได้
ได้ครับพี่ได้ครับ
อันนี้อันนี้บอกก่อนมาคุยนี่มองข้ามสูตรสีขาวไปนะเพราะมันถอดไม่ได้อันนี้มาคุยเรื่องเรื่องตระกูลนะครับไม่เกี่ยวกับแก๊ง
อ๋อโอเคครับ
โทษเพื่อนโทษโทษ
แต่ถ้าสูตรสีดำมาผมไม่เกี่ยวเหมือนกัน
อันนี้เตือนเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวตาเนิร์กมาทำไงวะเนี่ย
แฟนลูกผมเป็นคนถึงโหดด้วยผมบอกก่อน
ใช่ใช่
โดนแน่มึงโดนแน่ไอ้ก้อนพวกกูเจเคกูฟีเมื่อวัน
ครับเดี๋ยวสายฟ้ามาเข้าบ้านกันนะครับมา
ได้ครับได้ครับ
เจอครับ
ครับ
ด้วยครับ
ไอ้ลูกไปขายดีต่อลูก
ไปหาอะไรทำดีกว่าไอ้แรป
นี่ครับ
ไอ้เฮียม็อกอยู่ปะไอ้ม็อก
เฮ้ยพี่เฮียซาเวียโทรมาบอกผมว่าขอตีเล่นหน่อย
ว่าไงนะลูก
ขอเลยนะ
ว่าหนู
ซาเวียโทรมาบอกว่าขอตีเล่นหน่อยครับ
ไม่มีเพื่อนเลยครับ
ไหนอะ
โทนี่
ไหนอะ
นี่กำลังจะมีตีลูก อ๋อ
ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวดี้ไปคุยด้วยนะลูก
เอ้ามาแล้วเหรอเนี่ย
มีสงครามก่อน
เอาม้ามึงใครอ่ะ
ยาในตัวกูเพียบเลยยาในตัวกูเพียบเลยนักแชทก่อนนักแชทก่อนเอาของไปเก็บก่อนดิ
ไปก่อนดิ
ตรงไหนเอาตรงไหน
แล้ว
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
นักแชทว่าซาเวียเข้าประเทศแล้วแค่นั้น
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.